ลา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 วันนี้เป็นวันที่ดีที่ฉันจะไม่ตาย นายตายแล้วอ๋อไม่ฉันตายแล้ว
ปัมปะรัมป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 ัม เฮฟวี่ตายแล้วเหรอ
ใช่ฉันตายแล้ว
ทำไมเขาถึงตาย
ฉันไม่รู้ฉันรู้ว่า
นายตายแล้ว
โอเค
ว่าไงพวกเหี้ยมีอะไรให้กูช่วยบ่เออนี่เกิดที่อะไรกันแล้วเนี่ย
เฮฟวี่ตายแล้ว
เฮฟวี่ตายแล้วเหรอ ถูกต้องแล้วครับ เออมีใครรู้หรือเปล่าว่าเฮฟวี่ตายได้ไง
ไม่
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ฉันจะตามหาเขาฉันจะหยุดเขาเพื่อที่จะไม่ให้เขาฆ่าใครอีก โคตรกล้าหาญเลยว่ะ
อืมสุดยอดไปเลย
วัทยา เฮฟวี่ตายแล้วเหรอ
เรารู้
ใครฆ่า
เราไม่รู้
เอ้ยตายสิ นี่ไง นี่คือเบาะแส นี่คือสิ่งที่บอกว่าเฮฟวี่ตายได้ไง
แล้วเฮฟวี่ตายแล้ว
ใช่เขาตาย ไปไป ถอยไปถอยถอยถอยไป มา
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮฟวี่กลับมาแล้ว
อาล่ะจากผมวิจัยของหมอนะเฮฟวี่ตายแล้ว อ๋อเกิดที่อะไรกันเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเฮฟวี่โดนฆ่า เฮฟวี่ตายแล้วใช่เออมีอะไรให้หมออธิบายอีกหรือเปล่า
ลาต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 า
อ๋อไม่นะเย้ย
เอ๊ะที่ดูนี่สิเฮฟวี่ตายแล้วอ่ะ
โอ้ยกับกูมัน
เฮฟวี่ตายแล้ว
แล้วเป็นทำคลิปเสียหมดเลย
ไม่ได้เล่นงี้เหรอ
เย้ใช่ใช่สเกลกลับบ้าน
โอ้ยตายเด้
จะมาทำให้นักพากย์เสียน้ำลาย เออตายซะ
โอ้ยเอาล่ะเรากลับไปที่เรื่องหลักกันดีกว่าสรุปนะฉันคิดว่าเฮฟวี่นั่นแหละตายแล้ว
เฮฟวี่ตายแล้วไม่นะฉันรับไม่ได้
จริงด้วยและใครฆ่าเฮฟวี่ล่ะ
ฉันไม่ควรทำเอง ใช่แล้วฉันไม่ควรทำเอง ทำแบบนี้ยังไงเล่า
โอ้ไม่นะไม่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 
มันแค่มุกตลก อ่าฉันไม่ได้ทำซะหน่อยไอ้ทีเนี่ยทำต่างหากเรา
นายรู้ได้ยังไงเนี่ย
อ่ามันแค่มุกตลกเหมือนเดิมแหละฮ่าฮ่า
ใช่แล้วจะเป็นคนไทยพี่เองมึงมันปีศาจ
แต่ทำไม
ก็มึงมันอ้วนเนี่ย
engineer หยุดเดี๋ยวนี้
มึงไม่อ้วนที่ผายเลยมึงมึงแม่งโคตรน่าเกลียดน่าเกลียดที่สุดในโลกมึงแบบหน้าตาน่าเกลียดไหล่ก็ใหญ่ตัวก็ใหญ่
engineer
อ้าเฮียเอ้ยมึงอย่าเสือกมึงตายแล้วไม่มึงเป้าฮ่าฮ่า
มึงตายแล้ว
อ่ากูไปดีกว่ากูว่ากูจะจบชีวิตตัวเองด้วยการแหวนคอ
จ้าฉันรอด
นี่เป็นคลิปที่ปัญญาอ่อนที่สุดที่กูเคยพากมาแล้ว